สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพบกับเทปพิเศษต้อนรับวันฮาโลวีน วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษพิเศษไหมพิเศษใส่ไข่
แน่นอน
แน่นอนงั้นมา ดูว่ามีใครมาบ้างดีกว่าอาจารย์เชิญแนะนำตัวค่ะ
ครับก็สวัสดีครับผมอาจารย์อำพลจากการเลิศนะครับหัวหน้าศูนย์ภาษาอาหรับกรุงเทพแล้วก็อาจารย์ประจำสาขาวิชาบริหารธุรกิจอิสลามครับ
ก็วันนี้พี่เขตเหมือนเดิม หนึ่งสองสามสี่ห้าเฮ้ยพี่แนน
เฮ้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้า
หนึ่งสองสาม
นับใหม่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 
ตาลายแล้วเปล่า
ช่วงนี้มันก็จะเข้าช่วงแบบฮาโลวีนใช่ไหมแล้วก็มันมีหนังในกระแส หนังผีเยอะเลยช่วงนี้ก็จะมีแบบของแขก ของแขกสัปเหร่อแล้วกำลังจะเข้าโรงเลยคือธี่หยด แต่วันนี้เราก็ได้แบบอาจารย์มาจากวิทยาลัยนานาชาติอิสลามแล้วก็วิทยาลัยนานาชาติอะไร
เวลานะชาภาษาและภาษาจีน
วันนี้เรามาแบบผีนานาชาติ <laughs> ผีนานาชาติ อยากจะรู้ว่าแบบมันมีความเชื่ออะไรไหมคะอาจารย์ของอาจารย์ก่อนอาจารย์
ครับ
ค่ะว่าความเชื่อของแบบอิสลามอะไรเงี้ยอย่างของแขกเนาะของแขกมีใครได้ดูยังก็ไม่รู้เนาะ
ก็ ตามกระแสนะครับผีแขกนะครับ concept ก็ก่อนอื่นคำว่าแขกก่อนแล้วกันนะครับก็คือในประเทศไทยเราคำว่าแขกเนี่ยก็อาจจะใช้กันโดยแพร่หลายเป็นที่รู้จักแล้วก็รวมไปถึงพี่น้องมุสลิมโดยทั้งหมดนะครับอาจารย์ครับแต่ว่าในความเป็นจริงก็คำว่าแขกเนี่ยมันอาจจะบังกลาปากีหรือว่าอาหรับคือคนไทยเนี่ยก็จะเรียกแขกหมดเลยนะครับแต่ว่าบางทีนึกถึงอิสลามก็จะเป็นแขกไว้ก่อนเลยนะของแขก
อ๋อ อ๋อ ครับ
ผีแขกพวกแขกมาต้องตีแขก
อ๋อ
<laughs> อะไร
ตีแขกนู่นเหรอ
<laughs> ตีแขก
เจองูเจอแขกก็ตีแขก
มันเจองู
ก็ว่าอยู่
ก่อน
เจอ
เอาไม้มาทำไม
สำนวนไทยเจองูเจอแขกตี
ใช่
อ๋
แขกก่อนแต่ว่า
ตีแขกก่อนอะไร
อ
ในที่นี้ก็ต้องบอกว่าแขกในที่นี้ไม่ได้หมายถึงอิสลามนะครับ
อ๋อ
จากนั้นก็พูดถึงผีใน concept ของอิสลามนะครับก็เรามีความเชื่อนะครับเราเชื่อว่ามีอยู่จริงนะครับเช่นเดียวกับเรื่องของไสยศาสตร์ต่างๆอาคมเนี่ยเราก็เชื่อและก็มันมีอยู่จริงแต่
อืม แล้วอาจารย์เคยเจอไหมครับ
ก็คือเหมือนตามหลักศาสนาพุทธ
ครับก็เดี๋ยวเล่านะครับเดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวเล่าอาจารย์
โอ้ยอยากรู้เลยตอนเนี้ย <laughs>
ขนลุกเลยขนลุกเลย กลัวหนาว
นะครับแต่ว่าโดยหลักการที่วางเอาไว้เบื้องต้นนี่ก็คือว่าเราจะไม่ยุ่งนะครับศาสนาเนี่ย
อ๋อไม่ยุ่งกับผี
ใช่คืออิสลามเนี่ยก็คือว่าจะสอนว่าเชื่อศรัทธาว่ามีแต่ว่าอย่าไปยุ่ง
อ
ใช่อันนี้
ืม
อ่ะแนนขอถามนิดนึงอาจารย์แล้วมันมีหมอผีไหม
คือ มีครับก็ต้องมีคนที่เขาเอาอาคมเอาวิชาด้านเนี้ยไปประกอบอาชีพก็มีเหมือน
อืม
เขาบอกว่าของแขกแรงอาจารย์เคยเจอไหม
กัน อ่า
อาจารย์เจอไหม
เจอผีนิดหน่อย
จะลองดูไหมล่ะ
อ่ะเจอผีนิดหน่อยผีไทยผี
นะ ครับแต่ว่า
อ๋อ
จีนผีแขกอาจารย์
<chuckles> ผีน่าจะผีแขกนะครับ
ผีแขกใช่ไหมอ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวแบบตามหลักความเชื่อมีอะไรไหมคะอาจารย์
ก็เราจริงๆเราจะเรียกว่ายินนะครับซึ่งคำว่ายินเนี่ยมันก็คล้ายๆกับจินนี่ที่ว่าในเรื่องนิทานเป็นยักษ์เป็นอะไรแบบเนี้ยเป็น
อ๋อ
ที่มาคำเดียวกันนะครับ
ครับ อืม
ใช่ซึ่งเขาก็อยู่ในโลกเหมือนกับมนุษย์เราเนี่ยแหละแต่เราจะมองไม่เห็นเขาอันนี้คือโจทย์หลัก
อืม
เรามองไม่เห็นเขาแต่เขาเนี่ยเห็นเรา
อืม
ยินเนี่ยจะอยู่ในโลกแล้วก็เห็นมนุษย์แล้วก็มีพลังมีอำนาจอะไรที่มากกว่ามนุษย์หน่อย
อืม
นะครับทีนี้เขาก็เหมือนเราหมดเลยเขาก็จะมีทั้งดีแล้วก็มีทั้งไม่ดีครับ
อ๋อปีร้ายด้วยใช่ไหม
มันจะเป็นแบบนี้ใช่เหมือนคือว่าไอ้ที่เป็นดีเนี่ยเขาก็จะใช้ชีวิตตามปกติไม่ได้ยุ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราแต่ทีนี้ว่าอันที่เป็นไม่ดีเนี่ยก็คือบางครั้งก็จะมีการกลั่นแกล้งหรือว่ามีการ
อ๋อมาแกล้งเรา
หลอกล่อได้ใช่ครับนะครับอันนี้ก็เป็นพื้นฐานความเชื่อ
ครับ
<chuckles> ใช่
แล้วทาง
อ๋อแล้ว
จีน
อาจารย์เคยโดนแกล้งไหมครับอาจารย์
อ่ะแล้วอ่ะ
ก็มีบ้างนะครับมีบ้าง
หน้าตาเนี่ยสวยไหม
อืม
โอ้พูดถึงเรื่องผีด้วย
เออเดี๋ยว
ผีผีผีแหม
อ๋อ น่ากลัวไหมน่ากลัวไหม
น่ากลัว
อ๋อ
อ่ะของอิสลามแล้วของจีนมีไหมคะ
มันเป็นความเชื่อที่ อยู่ที่จีนก็คือว่าใครจะเชื่อก็จะมีไม่เชื่อก็จะไม่มีเป็นสำนวนนะ信则有不信则无เชื่อจะมีไม่เชื่อก็จะไม่มี
อ๋อก็คือแล้วแต่เลยคือถ้า
และใช่ครับแล้วแต่เราเชื่อก็เหมือนว่าสมัยก่อนหลายพันปีก่อนนะก็มนุษย์อยู่นี่ว่า
อืม
อย่างง่ายที่สุดฟ้าแลบคืออะไรเรายังไม่รู้เลยใช่ป่ะสมัยก่อนอ่ะ
อืม ครับ
อ่าค่ะเข้าใจ
มันก็จะเป็นสิ่งที่แบบเกินพลังของเราเราก็จะเชื่อว่ามันมีอะไรสิ่งที่เรามองอาจจะเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นใช่ไหมครับแล้วทีนี้มันก็จนมาถึงวันนี้ว่า
ครับ
ตอนนี้เราก็อาจจะรู้ไปบ้างแล้วมันคืออะไรบ้างแต่ก็ยังมี อะไรที่แบบอธิบายไม่ถูกอ่ะเขาก็จะเป็นความเชื่อที่ เป็นบางคนที่เป็นความเชื่อแบบนี้ก็จนกว่ามาหลายพันปีตอนนี้ก็มีคนเชื่อบ้างก็ไม่มีคนไม่เชื่อบ้างนะครับแต่มันมีเทศกาลของจีนด้วยนะ
เทศกาลอะไรอาจารย์
เทศกาลก็คือวันผีนี่แหละ
อ๋อ
เรียกว่าจงเหวียนเจ๋
ครับ
ครับอย่างเหมือนของเรามีแบบ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าเหมือนกับคำสอนหลักไม่ส่งเสริมอยู่แล้วฉะนั้นจะเป็นเฉพาะเหมือนกับศาสตร์ลับมากกว่า
อ๋อ ครับผมครับผม
ครับ
เคยเห็นคนจีนดูหนังผีกองกอย
ตีกลองกอยครับเขาตีกลองนะ
อาจารย์รู้จักไหม หนังจีนไอ้ที่ว่ามันหนังผีกองกอยที่ว่าแปะแล้วก็ดิ้ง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 ไง
อ๋อ อันนี้แล้วส่วนมากเขาจะใส่ ใส่
เรื่องเล่า
เสื้อไม่ใส่ของราชวงศ์ชิง
อืม
ใส่ราชวงศ์ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาต้องแข็งอะเพราะว่าคนตายมันต้องอาจจะต้องแข็งมั้งใช่ไหมก็อาจจะเป็นแบบนี้
อาจจะมีที่มาที่ไปใช่ไหม
เออใช่แต่วัน วันผีของจีนมันจริงๆก็คือ มันไม่ใช่เรื่องมันจะไม่ใช่เรื่องผีแหละแต่ก็มันก็มีเสี่ยวส่วนเกี่ยวเราก็เรียกว่าวันผีก็คือมา
อืม ครับ
รำลึกถึงบรรพบุรุษ
อืม
ก็คือเราเชื่อว่าบรรพบุรุษที่เขาไปแล้วเราอย่างเหมือนเราเป็นตัวร่างเฉย
ครับ ครับ
มีวิญญาณไหม มีวิญญาณก็จะเชิญวิญญาณของบรรพบุรุษเข้ามาเป็นเหมือนเรายังเป็นครอบครัวอยู่เหมือนเดิม
ครับ
นะครับเราก็วันนั้นเราจะทำพิธีที่เพื่อจะเชื่อรำลึกถึงผีนี่แหละก็คือบรรพบุรุษนั่นแหละนะครับแต่มันอาจจะไม่เหมือนว่าน่ากลัวเหมือน
เหมือนอะไร อ๋ออันนี้ลูกกอกไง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 เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ลูกกอกลูกกอก
อ๋อเหรออ๋อ
แต่
อ๋อ
ลูกกอกคนอื่นเขาจะตัว
ว่าตรงนี้ก็คล้ายๆกับคนไทย
ใช่ไหมครับ
คนไทยพุทธที่จะเชื่อกันในเรื่องของวิญญาณอะไรนะแต่ว่าตรงนี้ก็คือจะเป็นพระของอิสลามก็จะมองแยกออกไปเพราะว่า
ครับผม อ๋อ
วิญญาณคนตายก็เหมือนกับว่า ทำดีได้ดีทำชั่วก็รับผลกรรมแต่ว่า
อ๋อ
ที่เป็นผีเป็นมารร้ายเนี่ยก็จะเป็นอีกประเภทหนึ่งเลยนะครับจะไม่ใช่วิญญาณของคนที่เคยมีชีวิตมาก่อน
อือฮึ ครับผม อ๋อ แล้วอย่างเหมือนคนไทยที่มีความเชื่อถือนับถือว่าถ้าคนที่แบบ เสียชีวิตไปแล้วเนาะเขาไปแล้ว
ค่ะค่ะ
เราต้องไปเผาใช่ปะ
ใช่
แล้วเพื่อที่จะให้
ให้แบบดวงวิญญาณขึ้นสู่ยอดเสา
ขึ้นไปแล้วก็แบบมาหมุนรอบต่อไปใช่ปะครับแบบมีชาติต่อไปใช่ปะ
เรื่องความเชื่อชาติต่อไปมันมีแต่ว่าก็แค่เผาร่างเพื่อที่จะแบบส่งวิญญาณส่งร่างคนให้แบบไปสู่
อ๋อ นี่แหละเป็นความแตกต่างที่
สวรรค์
ครับ
จีนกับไทยนี่ก็คือจีน
จีนจะฝัง
จะต้อง ฝังอันนี้ก็คือความเชื่อว่า
อืม
เราต้องมีศพเหมือน
มีร่าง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 
คนไทยทำนี่นะ มีร่างอยู่นี่แล้วเพื่อที่จะให้วิญญาณถ้าเราร่างหายวิญญาณก็จะหาย
ครับ
อ๋
อ๋อ
ชาติหน้าก็จะไม่เกิดดังนั้น
อ
อืม
คนเราจะนิยมแบบฝัง
เก็บไว้เป็นศพครับ
เก็บไว้ นะอันนี้เป็นความเชื่อถือนะครับ
อืม
มาถึงรับประสบการณ์แล้วอันนี้คือก็เราก็ปูมาแล้วเนาะปูแบบว่าความเชื่อของแต่ละศาสนาแต่ละชนชาติเป็นแบบไหนเนาะคะก็ทีนี้เรามาเล่ากันดีกว่าว่า มีความเชื่ออาจารย์เคยเจอใช่ไหมคะ
คือ ผีหรือว่าซาตานมารร้ายอะนะครับซึ่งในอิสลามเนี่ยเขาก็ใช้คำว่าชัยฏอนนะครับชัยฏอนเนี่ยก็อาจจะมา
อะไรตอนนะ
ชัยฏอน
ชัยตอนใช่ไหม
ชัยฏอนครับ
อ๋อผมฝึกไว้เผื่อผมได้เจอ
ใน ครับภาษาอาหรับ มารร้ายซาตานเนี่ยแหละนะครับก็อาจจะ
อ๋อ
อันนี้อาจารย์เจอเคยเจอใช่ไหมคะ
มี ก็
มีชื่อเรื่องไหม
รูปแบบหนึ่ง
รูปแบบหนึ่ง
ละกันเล่าให้ฟังรูปแบบหนึ่งละกันมันอาจจะมีหลากหลายรูปแบบนะครับรูปแบบที่ผมเจอก็คือเป็นการเข้านะครับเป็นการหรือที่เราเรียกกันว่าคือผีเข้านั่นแหละนะครับ
เล่าให้ฟัง รูปแบบ
อืม
ผีเข้าเลยเหรอ
ตอนที่ผมเป็นเด็กเนี่ยเรียนโรงเรียนหอประจำนะครับกินนอนนะแล้วมันก็จะมีเด็กที่แบบว่าจิตเขาเรียกว่าจิตอ่อนนะจิตอ่อนแอคือก็จะร้องไห้งอแงคิดถึงบ้านอยู่เป็นประจำเนี่ยเด็กคนเนี้ยพฤติกรรมก็จะแปลกแปลกอยู่แล้วด้วยนะคือตอนเย็นเนี่ยเขาก็จะชอบไปอยู่ในป่าคนเดียวไปอยู่กับแถวแถวต้นกล้วย
อืม อืม อ๋อ
คือจะใช้ชีวิต
เป็นเพื่อนอาจารย์เหรอคะ
เป็นเพื่อนกันใช่
อ๋อเป็นเพื่อนกี่ประมาณกี่ขวบอาจารย์ตอน
ตอนนั้นน่าจะสักประมาณ10 ขวบ ใช่เด็ก10 ขวบ
ไปอยู่ต้นกล้วยอยู่ในป่า
ตอนว่างๆอะนะคือเขาจะไม่อยู่กับเพื่อนอะเขาจะชอบอยู่คนเดียวทำอะไรคนเดียวอะไรประมาณนี้
อืม อืม แล้วเคยไปหาหมอหมอไม่หมอปกติแบบนี้ไหม
มี อ๋อ <laughs> ไม่เคยไม่
สมัยก่อนอาจารย์เขาก็ยังแบบมาสมัยก่อนไง
อ๋อสมัยก่อน
ก็ส่งกลับบ้านมีปัญหานะครับ
อืม
อ๋อ
แต่ว่าวันที่มีเกิดเหตุเนี่ยก็คือว่าเขาก็ไปตามปกติอะแหละเราก็ไม่ได้คิดอะไรแต่ว่าพอกลับมาเนี่ยหน้าตาเขาจะไม่เหมือนเดิมเขาจะเหมือนคนโกรธอะไรมาแล้วก็ตาแดงเข้ามาเสียงจากเป็นเสียงเด็กอะนะก็กลายเป็นเสียงผู้ใหญ่
อืม
เสียงเปลี่ยนครับ
อันนี้เรื่องจริงเลยใช่ไหม
เรื่องจริงเลยเสียงเป็นเสียงผู้ใหญ่
ขนลุกเลย
แล้วพอกลับมาที่หอพักอะนะก็มาถึงเขาก็ล้มลงไปเลยครับล้มแบบที่ว่าไม่ใช่
ล้มตึงเลยอ่ะ
ล้มตึงที่แบบว่าไม่ใช่เอนนอนอะนะแบบล้มหงายหลังไปตุ้มแต่ว่าหนึ่งพอคนเดินเข้ามาใกล้ๆ ก็ยืนขึ้นมาตรงได้อีกยืนตรงที่แบบไม่ต้องงอเข่าอะครับเหมือนลอยขึ้นมา
คือแบบเอ้ยล็อกอะไร
แบบนั้นฟืดขึ้นมาเลยเหมือนสลิงดึงขึ้นมายืนอย่างนั้นเลย
แล้วก็ฟื้นขึ้นมาอย่างเงี้ยเลย จริงเหรออาจารย์
แล้วก็ลงไปอีกปึ้ง
อืม
ไอ้ทุกคนก็เด็กๆอะนะด้วยกับความที่เราเด็ก ก็จะวงแตกกันหมดแล้ววงแตกกันหมดแล้วก็วิ่งร้องไห้กันไปหาอาจารย์ให้อาจารย์มาช่วยดูนะครับอาจารย์ก็มาเขาก็จะนั่งอยู่แล้วก็พูดภาษาดาเดออะไรเป็นเรื่องราวเป็นอีกคนนึงไปเลย
เป็นภาษาไทยหรือยาวีหรือภาษา
ภาษาไทยภาษา
อ
ไทย
ไทยนะครับแสดงว่าน่าจะเป็นมาลายที่อยู่ในประเทศไทย
ื ม อืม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 
นะครับก็พูดด่าอะไรนะครับแล้วก็ครูก็ นำบทขอพรนะครับบทนะมาอ่านนะมาอ่านเพื่อที่ว่าจะช่วยไล่นั่นแหละนะครับซึ่งในอิสลามก็มีบทที่เขาใช้กันเวลาที่เกิดเหตุแบบนี้เช่นเดียวกัน
อืมอืมอืม อ๋อ
นะครับครูมาถึงในครูก็เช็คก่อนเลยว่าแกล้งหรือไม่แกล้งเขาทำยังไงครับเขาเอาไม้หวายมาถึงเนี่ยแล้วก็ฟาดลงไป ป้า ปรากฏว่ารอยมันไม่ขึ้นครับ
อืม
มันเป็นเรื่องก็คือว่า
อืม
คือฟาดเพี้ยเข้าไปปกติคนเราปกติจะต้องแบบมีรอยแด
ฟาด รอยแดงๆใช่ฟาดเพี้ยอะไรอันนี้ศาสตร์นี้ผมก็ไม่รู้นะแต่ครูก็ทำนะปั๊บก็ปรากฏว่าไม่มีรอยก็แสดงว่าของจริงนะครับก็กันพื้นที่แล้ว
งๆ
อืม
ครูเขาก็อยู่กับเด็กใช่ใช่ครับก็ใช้เวลาอยู่สักพักหนึ่งก็ดีขึ้นครับ
ฟื้นไหมครับสุดท้ายฟื้นไหม
ผมมองว่าฟื้นแต่ว่าไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิมด้วยคือฟื้นออกมาก็ไม่เหมือนเดิม
ไม่แน่ใจ ดูจิตยัง
เหมือนว่ามีอะไรเข้าตัว
ใช่ใช่เหมือนยังเหลืออยู่หรืออะไรแบบนั้นนะครับคือนิสัยก็ไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับซึ่งสุดท้ายก็เด็กคนนี้ก็กลับบ้านไปพักที่บ้าน
อ๋อ
แล้วก็ไม่ได้กลับมาเรียนอีกเลย
ไม่ได้เจอกันเลยนะครับก็เลยไม่รู้อันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะครับซึ่งเท่าที่ผมเคยได้ยินก็บางคนก็เนี่ยแหละออกแล้วก็หายเป็นปกติก็มีแต่ว่าบางคนก็เหมือนกับออกแล้วก็ยังไม่ปกติก็มีเหมือนกัน
อืม อืม อืม
ใช่เป็นไปได้มีอาการตกค้างเนี่ยก็หลายรูปแบบครับอันนี้ก็เป็น
ครับ อืม
หนึ่งในส่วนที่มันเกิดขึ้นนะ
แล้วอาจารย์ก็พบเจอเอง
ใช่ใช่ครับ
เห็นหน้าเห็นตา
เห็นตัวเด็กเห็นเนี่ย เห็นเด็กคนนั้นนะครับที่โดนผีเข้า
อ๋อ แล้วถามสมมติว่าผมก็เล่าเรื่องตอนที่ผมเด็กนะตอนที่ผมเด็กนะ จะมีเรื่อง ที่เป็นแฟนกันอ่ะสุดท้ายอยู่ที่อยู่ข้างอยู่ที่ข้างข้างบ้านมันหมู่บ้านนี้กับหมู่บ้านติดกันช่วงสมัยก่อนนะ
อ่าค่ะ
ยังไม่ค่อยมีทีวี ในหมู่บ้านมีแต่ที่เดียวมีทีวีแล้วทุกคนก็ไปแบบเข้าบ้านไปดูทีวีด้วยกันไงแต่วันนั้นสองคนที่เป็นแฟนกันอายุ10 กว่า20 กว่าเนี่ยเขาแฟนกันสุดท้ายผู้ชายเป็นทหาร พอให้เป็นทหารพอทหารเสร็จแล้วกลับมาพอไปเป็นทหาร3 ปีนะกลับมาผู้หญิงเปลี่ยนใจ
อ่า
เปลี่ยนใจแล้ววันนั้นเขาทะเลาะกันมาก เกิดเรื่องขึ้นผู้ชายโมโหมาก บีบคอผู้หญิงเสียชีวิตไป ที่บ้านผมนะภูเขาถ้าอยากจะเห็นภูเขาคือทำไง ลืมตาก็เห็นภูเขาภูเขาเยอะแยะมากมายมีถ้ำเยอะแยะมากมายแล้วทีนี้ เขาสองคนนี้เขาฆ่าเสร็จแล้วเขาเอาไปศพเอาไปทิ้งในถ้ำ
อืม
เอาไปซ่อน
ถามว่า จะหาเจอไหม ทุกจะหาเจอไงภูเขาเป็นพันเป็นล้านอ่ะเขาไปทิ้งไว้
อืม
เสร็จแล้วประมาณผ่านไปอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
เฮ้ยที่เขาจะมีลูกไม่ใช่น้องสาวสองคนน้องสาวสองคน ฝันนึกว่าเอ้าเจ๊ไปไหนนะหลายวันไม่เจอ เขาก็หาหามั่วหาไม่เจอนะสุดท้าย ก็ไปแจ้งตำรวจตำรวจก็ว่าหาไม่เจอหายังไงอ่ะ มีที่ซ่อนเยอะแยะมากมายมีแต่ภูเขามีแต่ป่าทำไงสุดท้ายวันนั้นถาม สองคนนะ น้องสาวสองคนฝันถึงว่าเทบอกว่าเอาฉันตอนนี้เสร็จแล้วมีคนเอาไปโดนฆ่าโดนเอาไปทิ้งไว้นี้ถ้ำนี้ถ้ำนี้ถ้ำนี้
อืม
สุดท้าย
อืม
ตอนเช้าตื่นขึ้นมาไปบอก พ่อแม่ฟังแล้วพ่อแม่ เชื่อเหรอ
อืม
จะเชื่อหรือไม่เชื่อลองเชื่อก็ได้
ครับ
สุดท้ายก็คือตามไปหาเนี่ยเจอจริงๆด้วยอยู่ในถ้ำ อันนี้ถามว่า
อันนี้คือเป็นแบบคนข้างบ้านอาจารย์ใช่ไหมคะ
อยู่ข้างหมู่บ้าน
อยู่ข้างหมู่บ้าน
อ่ะแล้วถามว่ามันเป็นจริงหรือไม่จริง ถามว่ามันมีถ้ำเยอะแยะมากเป็นร้อยเป็นพันอ่ะผมจะได้รู้ว่าอยู่ถ้ำนี้แต่มันไปฝากฝันมาฝากในฝันมาจริงหรือไม่จริง
ครับ
ผมก็ไม่รู้นะ
ปรากฏว่าก็เจอจริงๆ
เจอจริงๆ
อันนี้ก็
ครับ
อ่ะ
จะถามว่าไม่ใช่ปรากฏที่กับตัวผมนะ
ครับ ครับ
เป็นเรื่องเล่าของบ้านข้าง
ใช่ครับ แล้วถ้า เกิดที่ตัวผมนะ ก็ตอนที่ผมเป็นเด็ก โรงเรียนจะอยู่ตรงนี้เราก็บ้านอยู่นี้ตอนที่เป็นเด็กจะไม่เหมือนเราไม่มีรถตอนนี้จักรยานยังไม่มีเลย
ๆค่ะใช่
ครับ
ต้องเดินไปทุกวันเดิน20นาทีประมาณเดินไปเดิน
ไกลเหมือนกันนะ
ทุกวันอ่ะเดิน20นาทีของจีนเดินตอนเช้าก็พระอาทิตย์กำลังขึ้นตอนกลับก็พระอาทิตย์กำลังจะตก
อืม
มันช่วงนั้นรู้สึกไหมว่า มันจะคล้ายๆกันอ่ะ
ช่วง
จะอาทิตย์
ครับ
โพล้เพล้ใช่ไหมอ่าอ่า
ที่แบบครึ้มๆไหนข้างนั้นอ่ะ
อ่าอ่าค่ะค่ะ
ตอนเช้าก็ไปตอนเย็นกลับมาแล้วก็คือ กระเป๋าทิ้งวางแล้วก็ทำกันมาเสร็จเราไปละไปว่ายน้ำ วันนั้น ตอนเย็นประมาณ5-6 โมงเย็น ทุกวันอ่ะ5-6 โมงเย็นทำอะไรไปว่ายน้ำ
อืม
ไปน้ำเพื่อนวันนั้นเฮ้ย เหมือนก็มีอะไรเกิดขึ้นแล้วแบกกระเป๋า เหมือนอากาศแบบมืดๆอะครึ้มๆแบบนี้เอ้ยกำลังจะสว่างว่ะไปเข้าโรงเรียนไปชวนเพื่อนด้วยอีกสองคนสามคนแบกกระเป๋าตึ้ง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 ไปถึงข้างทาง เฮ้ยเรามาทำอะไรเพื่อน ก็เข้าโรงเรียนโรงเรียนอะไรตอนนี้ตอนเย็น อ๋ออ๋ออ๋อ เราก็กลับบ้าน
หลง หลงเวลาอยู่
ถ้าผมว่าหลงคนเดียวนะมันก็อาจจะอธิบายว่าผมอาจจะเป็นบ้าเลยหลงกันสามคนนะสามคน
อยู่ก็แบบนึก
อยู่ๆก็นึกเอ้ยตอนเย็นเลยว่ะ เรากลับบ้านนะเออตอนนั้นไม่นึกถึงว่ามันมีอะไรนะตอนนี้ถามว่า ผมเชื่อหรือไม่เชื่อ อยู่ที่ท่านผู้ชมตัดสินแล้วกัน
ไม่รู้ว่าถ้าสมมติว่าถ้าไม่รู้ตัวอะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่รู้
ใช่ครับ
อ่า
ใช่ครับ
โอเคงั้นก็วันนี้ก็พอกันแค่นี้ก่อนเดี๋ยว
ครับผมงั้นก็
ใครอยากฟังอีกก็ขอคอมเมนต์คนละนิดคนละหน่อยแล้วก็ฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับเพจ ไม่ใช่สิ YouTube เราแล้วก็ฝากกดไลค์เพจด้วย ติดตามข่าวสารเราได้นะคะทั้งเพจมหาลัยเพจของวิทยาลัยอิสลามแล้วก็เพจของวิทยาลัยภาษาและวัฒนธรรมนะคะวันนี้ก็พี่แนนไปก่อนแล้วก็ลาไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะแล้วก็ลูกกอกด้วยนะค
ครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีค
ะ
ับ
รับ